บวกคือเพิ่มขึ้น นะครับ เพิ่มเท่าไหร่ช่างมัน แต่บวกคือเพิ่ม อ้าว เอาก้อนหินมาเรียง อ้าว นี่ก้อนหนึ่ง นี่ก้อนหนึ่ง ถ้าเอามารวมกันเป็นกี่ก้อน สองก้อน อ่า อ้าว ถ้าก้อนหินห้าสิบบวกก้อนหินห้าสิบ โอ้ หลวงพ่อมาขนมาเป็นเข่ง <laughs> นะครับ กระโดดไปยาก บวกทีละนิดทีละนิด จากง่ายๆ ไปยาก สองบวกหนึ่ง หนึ่งบวกสอง อ่า สลับกันซิงงไหม อ่า ถ้าเด็กไม่งงโอเคไป พอไปได้ระยะหนึ่งปุ๊บ เอาคูณคืออะไร คูณคือเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่มันเพิ่มขึ้นทีละ เท่าเท่ากัน อืม แค่นั้นเอง นะครับ ตอนแรกบอกบวก อ่า อ่า บวกคือเพิ่มขึ้น เพิ่มเท่าไหร่ช่างมันนะครับ มีอยู่สอง เพิ่มหนึ่ง มีอยู่สอง เพิ่มสาม นี่คือบวก แต่คูณคืออะไร คือเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่เพิ่มขึ้นเท่าเท่ากัน เนี่ย เราก็อธิบายให้เขานะครับ บอกคุยกับน้องเขาว่า อ่า แรกๆก็อย่าไปให้งานยาก นะครับ สอนเหมือนกับที่สอนเขา เหมือนเขาไม่รู้อะไรเลย นะครับ พอเขาทำได้ ให้งานไป ให้งานไป ถูก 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 โอ้ย เด็กชื่นใจนะครับ เด็กชื่นใจเลย อ่า ผิด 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 โอกากบาท โอ้ย มันไม่อยากไปเรียนแล้วครับ ครับ มันไม่มีแรงแล้ว หมดแรงแล้วครับ หมดแรงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กพวกนี้นะครับ มีข้อจำกัด เราก็ต้องติวเป็นพิเศษนะครับ ติวเป็นพิเศษ เหมือนที่หลวงพี่บอกว่าอะไรนะฮะ หลวงพี่รูปที่สอง รูปที่สามใช่ไหมฮะ หลวงพี่อะไรนะ หลวงพี่อดุลใช่ไหมฮะ อดุล บอกว่าอะไรฮะ สอนเด็ก เอ่อ ธรรมศึกษาตรีโทเอกให้เวลาหนึ่งชั่วโมง เออ ถ้าหลวงพี่ เป็นเทวดาเป็นอานนท์นะฮะ <laughs> เป็นพระสารีบุตร เออ อาจจะสอนได้นะครับ ก็คือ สั่งอิทธิฤทธิ์ให้เด็กรู้นะครับ แต่โดยสภาพแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับหลวงพ่อ เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะสอนหนึ่งชั่วโมงและสอนเรียงเป็นตับและให้เด็กรู้เหมือนกัน ไม่เท่าครับ ยังไงก็ไม่เท่า อย่างวิธีการที่หลวงพี่ทำส่วนหนึ่งก็ใช้ได้ นะครับ ส่วนหนึ่งก็ใช้ได้ พอเราไม่ได้ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีใหม่ หลายที่หลายแห่งนะครับ อันนี้ตามความเหมาะสมนะครับ ตามความเหมาะสม หลายที่หลายแห่งก็คือ แบ่งเป็นลักษณะติว ลักษณะอบรม นะครับ ติวอบรม บางแห่งใช้ พุทธศาสนาวันอาทิตย์ เข้าไปช่วย หนึ่งชั่วโมงนะครับ ยังไงสอนไม่ได้ครับ ต้องใช้ลักษณะของ หลวงพ่อธีรรัตน์นะครับ อบรม อบรม ใส่ไปรวมๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าอบรมตั้งแต่อะไรนะฮะ ปหนึ่งยันมสามเนี่ย ถ้าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสอันนี้โอ้โหหนักหน่อย นะครับ หนักหน่อยหลวงพ่อต้องเหงื่อแตกพลั่กเลยแหละ นะ เพราะว่าการที่จะคุยกับเด็กปหนึ่งกับคุยกับเด็กมสามนี่มันคนละเรื่องนะครับ แต่ถ้าเขาแบ่งช่วงชั้นให้เราอันนั้นก็จะดีไปนะครับ เพราะนั้น <coughs> มันต้องปรับวิธีแบบนี้นะครับ ถ้าเราสอนบางทีบางครั้งมันก็ต้องทิ้งนะฮะ ก็คือต้องให้เขารู้แบบสีเทา รู้มัวๆไปก่อน เราจะไปฟันชับๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลักสูตรทุกวันนี้เขาแบ่งใช่ไหมครับ แบ่ง อย่างเช่นคำว่าอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ของช่วงชั้นหนึ่งจะไม่เหมือนกัน แต่ละช่วงชั้นแต่ละช่วงชั้นจะมีคำอธิบายที่แตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นต้องหาเวลาพิเศษด้วยนะครับ หาเวลาพิเศษด้วย ปรับปรุงวิธีการสอนอยู่ตลอดนะครับ อันนี้แน่นอนครับ ปรับปรุงวิธีการสอนนะฮะ ถ้าสอนแบบเดิมมันไม่ได้นะครับ หลวงพ่อหลวงพี่ต้องใช้วิธีการอื่นเข้ามาช่วย เรียนแบบธรรมชาตินะ เรียนแบบธรรมชาติ อย่างเรียนอะไรนะ <coughs> เรียนพุทธศิลป์ เดี๋ยววันนี้จะเรียนเรื่องพุทธศิลป์ จริงๆแล้วพระพุทธรูปอยู่ในห้องก็มีนะ ห้องผอ.ก็มี แต่เราไม่ให้ดูอ่ะ วันนี้จะไปดูพุทธศิลป์ ไปดูซิเรื่องพระพุทธเจ้า อ้าว เดี๋ยวหลวงพ่อจะถาม หลวงพี่จะถาม เดี๋ยวพระอาจารย์จะถามเรื่องนี้ ให้ไปดูพระพุทธรูปนู้นตรงทางเข้า ใช่ไหมฮะ เด็กก็เออเดินไปมัน เอ่อเกิดความอยากขึ้นไปแล้ว ได้เรียนนอกพื้นที่นะครับ มันมีวิธีการที่จะสอนนะครับ ให้มีความหลากหลายขึ้น เตรียมมาเลย อย่าสอนแบบเดิมๆนะครับ อย่าสอนแบบเดิมๆกับเด็กนะครับ แต่สำหรับการสอนในลักษณะนี้ก็คือในแต่ละอาจารย์แต่ละชั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเป็นบางมหาวิทยาลัยที่ไม่ใช้แบบมหาวิทยาลัยเหมือนกับพวกเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ พวกทดลองพวกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะสอนอย่างนี้แหละครับนะจะสอนอย่างนี้ ยิ่งพระเดชพระคุณทั้งหลายไปเนี่ยระดับปโทปอะไรต่างๆเขาก็จะสอนนะ แต่ก่อนมีปิ้ง ปิ้งนะครับ ปิ้ง ท่านดรยโสธราทันไหม เครื่องปิ้งนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ อืม
ยาก
เออเออแผ่นใสอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องมันอ่ะ ผมลืม
ฟิล์ม
ฮะ
ฟิล์มฟิล์ม
ครับ ฟิล์มนั่นแหละ ไอ้เครื่องมันเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ก่อนเนี่ย
อาร์คเครื่องอาร์ค
ครับ มันจะมีอะไรสักอย่าง แต่ก่อนกมจรก็ซื้อมานะครับ ปิ้งย่าง ปิ้งย่างนะครับ ก็คือทำใส่แผ่นใสมา แล้วก็มาวาง
ภาพแล้วมันจะออกไป
เออ ใช่ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ นะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว ทุกวันนี้ใช้โปรเจคเตอร์ แล้วก็ใช้คอมนะครับ แล้วก็ใช้คอม เพราะฉะนั้นการใช้คอมเนี่ย ท่านหลวงพ่อหลวงพี่วันนี้เนี่ย อธิบายไปใช่ไหมครับหลวงพ่อ โอ้ยมีสมาธิต้องไม่ลืม มามีสมาธิต้องไม่ลืม แต่วันนี้ลืมเครื่อง ลืมโน้ตบุ๊ก <laughs> ลืมว่าวันนี้จะนำเสนอนะฮะเนี่ยต้องมีสมาธิด้วยนะครับ ต้องมีสมาธิด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้นะฮะ มีการอ่ามีการใช้ทักษะการสอนแบบมีส่วนร่วมนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมาก ซักถาม หนึ่งเปิดโอกาสให้เขาถามสองถามเขานะครับ คนไหนที่ไม่สนใจหลวงพ่อก็ถามเลย นะครับ ถามเลยหรือเอาออกมาเป็นตัวอย่างนะครับ ออกมาเป็นตัวอย่างอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับ ซึ่งสไตล์การสอนในแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะอย่างหลวงพ่อธีระผมเห็นท่าน เนื่องจากท่านเป็นครูเก่านะเวลาท่านยืนเออ เนี่ยก็คือเด็ก เด็กจะไม่เหงาไม่เงียบนะครับ เด็กจะไม่เหงาไม่เงียบ แต่ถ้าเราสอนแบบเนิบๆสไตล์ของหลวงพี่ อดุลใช่ไหม หลวงพี่อดุลนี่เหมาะที่จะ พาโยมนั่งทำวัดสวดมนต์สมาธิภาวนา <laughs> ใช่ไหมเพราะท่านพูดแบบเนิบๆนะครับเนิบๆอ่า อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าการพูดกับเด็กเนี่ยเนิบไม่ได้ นะครับ เนิบไม่ได้ เราจะต้องไปแบบโชะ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 นะครับ แต่ถ้าสอนคนเฒ่าคนแก่ก็ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ไปอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะมีหลวงพ่อท่านหนึ่งเออหลวงพ่อสนองเนี่ยที่ผมนิมนต์ท่านมาอบรมเด็กสมัยก่อนๆทุกวันนี้ท่าน เขาเรียกว่าปล่อยมือแล้ววางมือ นะงานสุดท้ายที่ผมนิมนต์ท่านมาท่านขอ บอกว่าถ้าอบรมในลักษณะนี้เอ่อ ขอช่วยผอ.งานนี้เป็นงานสุดท้าย แต่ถ้าจะให้อบรมญาติโยมคนเฒ่าคนแก่ได้อยู่ เหนื่อยนะครับ แต่ท่านได้มีเทคนิควิธีการเหมือนกับการอบรมทั่วๆไปนะครับได้ แต่เหนื่อยเพราะว่าท่านอายุมาก นะครับ สไตล์ท่านก็คือชอบอย่างนี้นะก็คืออบรมประชาชนอบรมญาติโยมทั่วๆไปได้ โดยสอดไส้เออไม่ใช่สอดแทรกนะฮะสอดแทรกเทคนิควิธีการ นะเทคนิควิธีการ นะครับ อย่าไปเนิบๆอย่างเดียวนะครับ เราต้องมี